วิธีเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ ของเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ง่ายๆครับ ราคาไม่เกินสองใบแดงครับร้อยกว่าบาท เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะของเครื่อง Honda อาการก็คือ เร่งไม่ขึ้นสตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นเร่งแล้วดับ เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เปลี่ยนง่ายๆ แกะน็อตออก สี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ อันนี้จะจะเป็นหกเหลี่ยม ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เขาแถมมา ก็ใส่เข้าไปด้วย มีน็อตอยู่หนึ่งสอง สามสี่แกะออกแล้วก็เอาคาบู ติดตั้งลงไป แล้วก็เสียบสายน้ำมันสายน้ำมันมีสองเส้น เสียบเข้า แล้วก็ฝาใส่ด้านนี้ครับ นี่ก็ใส่เป็น ใส่กรองอากาศครับใส่ใส่กรองอากาศเข้าไป แล้วก็ใส่ฝา แล้วก็ยักน้ำมันขึ้น มีโช้ค ทดสอบดูว่ามัน จะติดไหม ใส่แล้วก็ทดสอบดู คาบูตัวนี้ ก็อาการติดยากเร่งแล้วดับ เปลี่ยนเลยครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์ คาร์บูเรเตอร์ ราคาไม่เกินสองใบแดงครับราคาไม่เกินสองใบแดงแล้วแต่โปรโมชั่นร้อยกว่าบาท สนใจก็ กดตะกร้าใต้คลิปได้เลย